อะไรอย่างงี้ <laughs> ตรงนี้แอบน่ากลัวเหมือนกันนะ แอบน่ากลัวแอบหวั่นไหวต้องมา
มีเรื่องผีด้วยนะครับในนี้
จริงเหรอ
ใช่ครับ อุ้ย
เฮ้ย
ได้ด้วย
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย จริงไหมเด็กเนิร์ดมีความต้องการสูง
ก็นิดนึงครับนิดนึง
เอาเหรอ
อ๋อก็อยาก
<laughs> สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nattsu Channel นะฮะ ตอนนี้นัดอยู่ที่หัวหิน คือเมื่อกี้คือนัดขับรถผ่านมาผ่านอุโมงค์เนี่ย สนามบินหัวหินเนี่ย แล้วแบบเห็นไฟตรงนี้คือแบบว่าอลามมาก แสงสีแบบรถเยอะมาก ก็เลยอยากจะรู้ว่าที่นี่มันคืออะไร ตอนนี้นัดเดินเข้ามาข้างในแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมันเป็นยังไงนะฮะ แต่ประเด็นคือว่านัดมาที่นี่ครั้งแรกใช่ไหม ไม่เคยมา แล้วก็ไม่รู้ว่าว่าในนี้มันมีอะไรบ้าง อยากหาคนสักหนึ่งคนที่น่ารักน่ารักแล้วก็รู้ใจพาเที่ยวหน่อยว่าที่นี่มันมีอะไรบ้างทุกคน เดี๋ยวเราไปตามหาคนนั้นกันว่าในนี้มันจะมีไหมนะจ๊ะ ฉันเห็นคนหนึ่งแล้ว ที่แบบว่า เออ น่าจะเป็นเนื้อคู่แบบว่าใส่เสื้อขาวๆหมวกขาวๆอะไรอย่างนี้ <laughs> เออ แล้วแบบว่า น่าจะอยู่ตรงนี้แล้วแบบว่าเปล่าเปลี่ยวคนเดียว เออ โทษนะครับ มาเที่ยวคนเดียวเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ เป็นไงผ่านไหม ผ่านเนอะ ก็มาเที่ยวคนเดียวสวัสดีครับ
ครับ
นัดมาครั้งแรกอะแต่ไม่รู้ว่าที่เนี่ยมันมีอะไรบ้างพาเที่ยวหน่อยได้ไหม
ได้ได้ครับได้ครับ
ได้
ได้ครับ
โอ้ย เลิศเลย เอ้ยเลยสวัสดีครับพาเที่ยวหน่อยนะฮะ
ได้ครับผมได้เชิญครับ
ได้เลยครับตรงมุโซนไหนก่อนดีครับ
ก็เดี๋ยวเดินข้างในกันหน่อยครับเป็นโกดังร้างเขา วัยรุ่นมาเพ่นรูปกันนะไปเดินดูก่อนไหมครับ
อ๋อโอเค
เสร็จแล้วเดี๋ยวชื่อโยครับ
ชื่อ ชื่อน้องโย
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยววันนี้ไปเที่ยวกับน้องโยกันครับ ไปเลยฮะ แล้วตรงนี้เขาเพ้นอะไรกันอะ
ก็เป็นรูปทั่วไปเด็กวัยรุ่นชอบมาเพ้นกันนะครับ
อ๋อ
นี่มาครั้งแรกเหรอครับ
ใช่มาครั้งแรก
อืมมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากกรุงเทพฮะโอ้ย
อุ้ย มาไกลด้วยครับ
<laughs> ก็แบบผ่านมาแล้วแบบอุ๊ยอันตรงนี้อะไรอ่ะ เห็น เห็นไฟเห็นแบบรถจอดเยอะมากก็เลยอยากรู้มันมีอะไร
ก็เมื่อก่อนเป็นโกดังร้างเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
ทีนี้ก็วัยรุ่นเข้ามาพ่นรูปกัน
อ๋อ
อะไรเงี้ยครับ ก็เคยมีแบบช่องรายการกระเทยเที่ยวไทยเขาเคยมากันนะครับ
อ๋อเธอเที่ยวไทยก็เคยมา
ใช่ครับเขามาถ่ายรูปใช่ใช่ครับ
มาถ่ายตรงเนี้ยเหรอ อ๋อ มันเป็นมุมถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่ครับใช่อ้าวแต่ไกล
แต่ตอนนี้ก็คือกลายเป็นที่จอดรถไปแล้ว
ใช่
ตรงนี้แอบน่ากลัวเหมือนกันนะ แอบน่ากลัว แอบหวั่นไหวต้องมา
มีเรื่องผีด้วยนะครับในนี้
จริงเหรอ
ใช่ครับ
วาย ยังไงอะ
เป็นผีเด็กผู้หญิง
เด็กผู้หญิงทำไม
ก็คนขับผ่านไปผ่านมาเขาเห็นกันนะ
หรอเด็กผู้หญิงนี่คือกี่คน
ใช่ครับ ไม่แน่ใจแล้วแต่คนนะบางคนก็เจอสองคนบางคนก็เจอคนเดียว
โยเคยเจอหรอ
ก็ฟังฟังเขามาเหมือนกันนะ ไม่กล้ามาคนเดียว
อ๋อหมายหมายถึงว่าขับผ่านแล้วเห็นหรือว่ามาที่นี่มาถ่ายรูปที่นี่แล้วเห็น
ก็บางคนก็ขับผ่านบางคนก็เข้ามาเห็นนี่ครับ
เห็นว่านั่งอยู่บนเนี้ยหรอ
ใช่นั่งอยู่ข้างบนเนี่ยครับ นั่งห้อยขา
วายนะ นั่งห้อยขาอีก
ใช่ครับหลอนนะครับ
โอ๊ยอันนี้ขนลุกแล้วเนี่ย
อันนี้หลอนเลยนะครับ
แล้วแล้วรู้ไหมว่าแบบว่าเด็กสองคนนั้นคือใคร
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าโยก็ไม่ใช่คนที่นี่เหมือนกันครับแค่มาเที่ยวเฉย
อ๋อ โอ้น่ากลัวนะแต่คือกลางวันก็คือเขาก็จะมาถ่ายรูปกัน
ๆน่ากลัวจริง ใช่กลางวันถ้ากลางวันนะสวยเลยครับแต่ว่า ถ้ากลางคืนก็แอบหลอนหน่อยครับ
เออ แต่ตลาดนี่คือเพิ่งมาเปิดทีหลัง
ใช่ครับเปิดได้
อ๋อ
เดือนกว่าๆครับ
เดือนกว่าๆเองโอเคเดี๋ยวเราไปดูตลาดกัน
ใช่ ไปครับไปหาของกินกันครับ
ไปไปหาของกินกัน ปกติโยชอบกินอะไรอ่ะ
ก็จะเป็นพวก น้ำปั่นอะไรพวกเนี้ยครับ
น้ำปั่น
ชอบกินน้ำผลไม้ครับ
อ๋อชอบกินน้ำผลไม้เป็นคนรักสุขภาพเมนูอะไรเป็นพิเศษที่แบบชอบกิน
ใช่ แตงโมปั่นครับ
แตงโมปั่น
แล้วพี่ชอบกินน้ำอะไรครับ
ชอบกินน้ำ
ผู้ชายถามว่าให้กินน้ำอะไร
<laughs> น้ำ
มีคนทำรังโตกอ่ะ
น้ำอะไรน้ำผลไม้เหมือนกัน
ตังค์ครับตังค์
<laughs> ถึงจะเก็บเลยเหรอสองบาทอ่ะ
สิบบาท
สิบบาทเหรอ
สองบาทครับสองบาท
เฮ้ยมีคนทำตังตกอ่ะ ชอบกินน้ำเหมือนกัน
น้ำอะไรคะ
ผลไม้
ผลไม้อะไรครับ
ชอบกินน้ำผลไม้ชอบบอกว่า น้ำผลไม้รวมอะไรประมาณเนี้ยใช่ใช่ใช่แต่ผลไม้สดก็ชอบกินชอบกินฝรั่ง
ชอบกินฝรั่งวันนี้ฝรั่งเลย
พูดถึงฝรั่งเจอฝรั่งเลยอ่ะ โอ้ยที่นี่เขาก็มีฝรั่งนะ
ใช่ครับ
โอ้ยตรงนี้มีปลาโป่งด้วย
รู้สึก
อ่าเอาไม่ใช่ปลาโป่งปลาตุ๊กตา
ยิงปืนยิงปืน
อ๋อยิงตุ๊กตายิงเป้า
ยิงไหมครับยิงไหม
โอ้ยจะดีเหรอ
ต้องแล้วแหละ
จริงเหรอ จะดีเหรอ
ต้องลองครับต้องลอง
ขายยังไงฮะ
ใช่ไงครับ
เจ็ดลูกยี่สิบ
สามชุดห้าสิบครับ
เอาอะไรดีเอาแบบไหนดี
เอาแบบไหน ยังไงอะไร
สักยี่สิบก็ได้
อ่ะยี่สิบก็ได้ลองก่อนลองก่อน
ลองไปมือก่อน
ทดลองฝีมือไหมแม่
พี่ยิงก่อนไหม
ฮะ
พี่ยิงก่อนไหม
เลยเหรอ
ยิงเลย
อันนี้ไม่เคยเล่นเลยเนี่ย
ต้องลองครับต้องลอง
โอ้จะโดนไหมวะ
โดน อุ้ย
เฮ้ย
ได้ด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
ได้ด้วย
เอาดี อ่ะ อ่ะโย
มีฝีมือนะ
โดนด้วย
เฮ้ย
แล้วยังไงคือได้เลยเหรอตัวนั้นน่ะ
ใช่ครับ
ตัวนั้นคือได้เลยเหรอ
ครับยิงตกได้เลยครับแต่ว่าถ้าเกิดห้าตัวสามารถแลกพวงกุญแจได้
อ๋อ ได้มาแล้วนะฮะนี่เลยตุ๊กตานะครับยี่สิบบาท
สามตัว สิบบาทเจ็ดดอก
ยี่สิบบาทเจ็ดดอกได้มาสามนะฮะแม่นไหมแม่นไหม
ได้สามตัว
แม่นมาก
แม่นมากแล้วก็มานี่
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้เลยครับ
อ้าว
ไม่ออกแต่เรารู้ว่าเป็นดาราที่น่ารักที่สุด
นี่สิถ่ายรูปกับนี่ไงถ่ายเอาเอาเอาโทรศัพท์มา
ขออนุญาตเอาหน้ามาเหมือนเดิม
อ่านี่นี่อะไร
หน้าหน้าร้านไหมฮะ
ถ่ายกับหน้าร้านเลย
โอเคโอเค
เอาไฟดาราให้น้องหน่อยลูก เอากล้องหน้าใช่ไหมหรือเอากล้องหลัง
พี่ได้หมดเลยเอาที่
กล้องหลังไหม
เอาที่หนูดูดีมากมาก
มันมันมันหน้ามืดปะ
อ้าวไม่ได้รอไฟดารานิดนึงเอาไฟดารามาแล้ว
เออมืดปะ
หนึ่งหนึ่งสองสามอีกรอบนะคะหนึ่งสองสามอีกรอบนะคะหนึ่งสองสามสวยงามมาก
ขอบคุณมากมาก
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ขายดิบขายดีนะคะคุณพี่ค่ะ
ปิดไงครับเนี่ย
น่ารักดี
นี่
นี่ไง
แต่ว่าเราจะไม่ให้กินเองนะจ๊ะเราจะให้สลับกันกิน
เอะ เอาเหรอ
ใช่ต้องป้อน
อ้าว
ตอนนี้เลยเหรอ
เอาเลยเธอมันต้องเราแล้ว
ไม่ป้อนกันเหรอ
แต่ไม่ได้เป็น เรื่องที่เรานะรู้กันแค่นี้ รักเธอแต่มีเขาอยู่ แค่เฝ้าดูแต่พูดไม่ได้ความสัมพันธ์แบบรู้กันแค่นี้
ตอนนี้อาหารมาอยู่บนโต๊ะแล้วเมื่อกี้ก็คือไปเดินช็อปกันในตลาดมาน้องโย
ใช่ น่ากินหลายอย่างมากเลย
เยอะมากคือแบบกินยังไงหมดก็คือทั้งข้าวทั้งหวานคือครบเลย
เออจริง
เออ
สุกี้น่ากินมากเลยเนาะ
น่ากินจริงๆน้องโย
ใช่
แต่พี่รู้สึกว่าพี่มานั่งใกล้โยอ่ะก็แบบ เป็นคนหน้าตาดีอ่ะ
ขอบคุณ
เออจริง
แล้วก็แล้วก็
ครับ
จริงจริงอันนี้จริง
เออเป็นคนหน้าตาดีเป็นคนหล่อ
ขอบคุณครับ
คืออยากรู้ว่าโยมีวิธีแบบดูแลผิวหน้าตัวเองดูแลผิวยังไงบ้าง
ก็ล้างหน้ากินอาหารเสริมเนี่ยแล้วก็ออกกำลังกายด้วยครับคือคู่กันไปครับ
อ๋อ ควบคู่กันไป
ใช่ครับ
คือปกติเป็นคนชอบดูแลตัวเองอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะว่า
แล้วอยู่ในหัวหินนะร้อนขนาดเนี้ยดูแลยังไง
หน้า
เออหัวหินอะร้อนขนาดเนี้ยเจอทะเลเจอลมทะเลอย่างเงี้ย
ก็ กันแดดสำคัญเลยครับ
สำคัญสุด
ใช่แล้วก็แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องรอยสิวพวกเนี้ยครับเพราะเมื่อก่อน
ไม่แต่ไม่เยอะวัยรุ่นไงมันก็ต้องมีบ้างใช่ไหม
ทำไมถึงใส่แว่นใส่เพราะแฟชั่นหรือว่าใส่เพราะเพราะอยากเป็นเด็กเนิร์ด
อ่า
อ๋อก็
ใส่เพราะแฟชั่นหรือว่าใส่เพราะเป็นเด็กเนิร์ด
เป็นเด็กเนิร์ดครับ
หรอใส่ตาสั้นเท่าไหร่
สั้นประมาณ สามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบสองข้างเลย
ใช่เท่ากัน
อ๋อแล้วเคยคิดไหมว่าแบบว่าจะไป
แต่แต่ใส่แล้วเป็นเด็กเนิร์ดเลยนะ
เออ
ใส่แล้วเป็นเด็กเนิร์ดเลยนะ
ใช่เด็กเนิร์ดเลย
จริงไหมที่เขาบอกว่าเด็กเนิร์ดอะ มักจะต้องการสูง
จริงไหมเด็กเนิร์ดมีความต้องการสูง
ก็นิดนึงครับนิดนึง
เอาเหรอ
หมายถึงความสูงจ้ะ
อ๋อก็อยากอยากสูงหล่ออะไรอย่างเงี้ยครับอ๋อ
<laughs> เออ
อีนัทคิดไปแล้วไง
เออกูคิดไปแล้วสิบแปดบวกไปแล้ว
คิดไปแล้ว
สูงยาวเข่าดีอะไรอย่าง
เออ
อ๋อแต่อย่างนั้นก็คือมีความต้องการสูงจริงเหรอทำไมเออเคยได้ยินว่าแบบเด็กฮอตเนิร์ดฮอตเนิร์ดนี่คือเป็นอย่างนี้ทุกคนจริงเหรอ
งี้ <chuckles> ก็มันก็มันก็มีบ้างผู้ชายอย่างเงี้ย
อ่าก็มีบ้าง
เป็นเรื่องปกติ
เออ
เออเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาติ
ธรรมชาติมาก
มันก็ต้องมีบ้างเอ่
ใช
จริงคันแล้วหนึ่
อ อ่ะเลย <laughs> อ่ะน้องโยพี่อยากรู้คนที่มา
อ่าหนึ่ง
ครับผม
หัวหินนะเขามาเขาคือเขามาเที่ยวทะเลถูกปะแต่ตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเขาไปเที่ยวไหนกันนะ
ใช่ ก็ถ้าเป็นนักเที่ยวส่วนใหญ่เขาดูจากแค่ทางเดินลงหาดหัวหินครับ
อ๋อ
ใช่ เขาส่วนมากเขาเขาเลือกกันตรงนั้น แต่ว่าถ้าเป็นคนหัวหินจริงๆก็จะมีศาลเจ้า
เออ อืม
แล้วก็ซอยคอกหมู
อ่า
แล้วก็ที่อื่นหลายที่เลยครับ เพราะว่า
อ๋อ
ทางลงชายหาดนี่เยอะมาก
อ๋อ
แต่ว่าคนไม่ค่อยรู้จักกัน
อ๋อ
ใช่ครับ
และที่ประโยคประโยคที่เขาชอบพูดกันอะอยากไปนั่งโง่ๆริมทะเลอะโยคิดว่าไงเป็นมันเป็นยังไง
ก็นั่งรับลม
นั่งรับลม
ชิลๆใช่ครับมันก็มืดๆนี่โอ้โฮ
แล้วพาพา
บรรยากาศดีมาก
พาเพื่อนพี่ไปนั่งโง่ได้ไหม
เออพาพี่ไปนั่งโง่ได้ไหม
ได้ได้ครับ ได้เดี๋ยวพาไปเดินเล่นเลยครับ
อยากรู้ว่านั่งโง่ของโยเนี่ยเป็นยังไง
ได้ครับบรรยากาศดีมาก
ไปเล
โอเคเดี๋ยวเราไปกันนะ
พาไปดูพาไปดู
ย
ได้เลยครับ ไปครับ
ไป let's go
ไปเลยครับ ครับวันนี้
โยชอบมาทะเลไหม
ชอบแบบเวลา รู้สึกเหงาๆอะไรก็จะชอบมานั่งใช่
เหงาเหงา แล้วช่วงนี้เหงาไหมมีแฟนไหม
มัน ก็นิดหนึ่งครับยังไม่มีแฟนครับยังโสดอยู่ ใช
หรอโสด่นานยัง
โอ้โฮสองสามปีแล้วครับ
หรอ
ใช่ครับ
แต่นี้จะไม่โสดแล้วนะ
เออหลังจากนี้จะไม่โสดใช่ไหม
ตอนนี้จะไม่โสดแล้วนะ
ทำไมครับ
เทปนี้จะไม่โสดแล้วใช่ไหม
เพราะว่าอะไร
อุ๊ย
จะเปิดตัวแล้วใช่ไหม
เอ
ยังดูก่อนครับดูก่อน
อ
อ๋อ
ถ้าถูกใจก็เอาครับ
เราเรามีสเปคไหมสเปคที่ชอบอะ
สเปกก็ จะดูที่นิสัยมากกว่า
ดูที่
ส่วนมากก็จะชอบเป็นคนอายุมากกว่า
เฮ้ย
ใช
ฉันอายุมากกว่
่
อุ้
า
<chuckles>
ย
แล้วอ่ะแล้วไงอีกสเปคคืออายุมากกว่าแล้วอะไรอีก
ก็ใช่ครับแล้วก็
ใส่ใส่ชุดสีดำได้ไหม
เสื้อสีดำไหม
ชุดดำก็ได้
อ่า
อืมผมสั้นๆหน่อย
เอาผมสั้นๆหน่อยโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปโกนแล้ว
<laughs> <laughs>
แล้วมีไหมสเปคภายนอกอะที่ชอบ
ภายนอกก็ ก็ชอบคนขาวๆ
อ่า
หลักๆก็จะเป็นคนขาว
ชอบคนคนขาว
ใช่ คนขาวก็ตัวเล็กๆหน่อย
ตัวเล็กๆหน่อยผมยาวผมสั้นได้หมด
ใช่ ได้หมดครับ
อ๋อได้หมด
หลักๆก็ขาวกับ ตัวเล็ก
ตัวเล็กต้องชอบไหนหน้าหมวยหน้าคม
ใช่ ก็ได้หมดครับ
ได้หมดเลยอ๋อ
ใช่
อย่างอย่างพี่นัทนี่คือได้
เออได้ไหม
ได้โอ้โฮนี่ครบเลยครับครบทุกอย่างเลยเนี่ย
อุ้
<chuckles> สเปก
เรื่อง
ย
เลยครับ <chuckles> ใช
เลยเหรอ่
แต่งแล้วแหละเอาจริงๆแต่งเลย
เล โอเค แต่งแล้วเดี๋ยวแต่งเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดงานเลย
<chuckles>
พรุ่งนี้สัญญาเลยนะ
ใช่
เออเลิศนะ
เออเออ
แล้วอย่างเงี้ยถ้าถ้าสมมติว่า พี่นัทเนี่ยเป็นสาวสวยๆเลยแล้วแบบมาจากกรุงเทพแบบมาแบบเหงาๆอย่างเงี้ยสามารถพี่โยสามารถเป็นไกด์ได้ไหม
ได้ครับได้
เออ
พาเที่ยวได้ครับ
พาเที่ยวได้
ได้ครับพี่ชอบไหนครับไปเที่ยวไปกินไปดื่มตรงไหนครับ
จริงๆหรอพี่ก็ชอบแบบชอบถ่ายรูปเป็นแบบว่าสายโซเชียลชอบลง
ชอบถ่ายรูปเหรอ
IG ลงอะไรแบบนี้ชอบลงรูปชอบกินอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ดื่มเท่าไหร่
ชอบ ไม่ชอบดื่มเท่าไรครับ
อ่า อืม
หัวหินก็มีหลายที่ท่องเที่ยวหลายที่เลยเนาะ
ใช่
ที่แบบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ก็ได้หมดไปกินไปคาเฟ่ใช่ไหมแต่ถ้าอยากดื่มก็มีผับมีร้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ มีผับมีก็มีทองสุกหลักๆดังๆก็ทองสุกเนี่ยแหละครับ
อ๋อทองสุกเป็นผับเหรอหรือว่าเป็นร้าน
ใช่ ใช่ก็ ก็เป็นผับเนี่ยครับวัยรุ่นชอบไปกัน
อ๋อ
ดึกๆเขาก็ไปกันเยอะ
อ่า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 
อ่ะอย่างนี้ไหนๆมาทะเลแล้วมาทะเลทั้งทีแล้วก็มาในช่วงเวลาที่แบบอ่ะกำลังแบบบรรยากาศดีมากอะไรมากแล้วก็ความรักกำลังผลิบานและ
อืม อ่า
คนมาทะเลโดยเฉพาะคนเกาหลีญี่ปุ่น
อ่า ยังไง
คนเกาหลีญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้
อ่า
ชอบมาทะเลชอบเขียนชื่อคู่แล้วดวงใจ
อืม
อ่า
ได้ไหมเดี๋ยวจะให้พี่นัทเขียนชื่อโยส่วนโยเขียนชื่อพี่นัท
ได้ อ่า
แล้วก็เขียนรูปหัวใจมาบรรจบพร้อมกัน
ได้ครับได้
แต่งเลยเหรอ
แต่งเลยนะ
โอ้
เอ
เอออ่ะ
สระโอ
อุ้ย
ยอยักษ์
อืม
มือ ทอทหาร
อื
เออ
ม
รูปหัวใจเลยไหมแม่
เข้าใจครับ
หัวใจเหรออ่ะคนละครึ่งเอ้ยหวานเกินนะแม่
คนละครึ่งครับ
หวานจริง
หวานมากทะเลทะเลจืดแล้วนะ
ทะเลจืดแล้วนะตอนนี้
ทะเลจืด
ฉันพบเธอ เราเดินจับมือกันที่ชายหาด มองดูทะเล และดวงดาวนับร้อยพัน นั่งมองท้องฟ้ามองแต่เธอถูกสะกดอยู่ตรงนั้น เธอถามเหตุผลว่าจะไปไหนหรือเปล่า ฉันคงคิดว่าไม่ใช่เวลานี้ เป็นเธอที่รัก ฉันรักเธอ อยากเจอเธอ ฝันถึงเธอคนนี้ทุกคืนวัน
เป็นไงบ้างครับวันนี้สนุกไหมครับ
เต็ม สนุกมากโยก็คือพาพี่ไปทั้งตลาดแล้วก็มาทะเลมาฟังเพลงมา รับลมทะเลดีมากวันนี้
โชคดีเจอกลุ่มนั้นด้วย
ใช่โยเราเป็นไงบ้าง
สนุกมากครับได้มาเที่ยวกับพี่เดี๋ยวพาพี่เที่ยวด้วย
อืม ใช่
ก็ถือว่าได้เปิดประสบการณ์ได้คุยกับคนแบบต่างที่อะไรเงี้ยครับก็ถือว่าสนุกดีครับ
อืม สนุกดีค่ะ
ใช่
อ่ะสุดท้ายอยากให้โฟให้โยฝากช่องทางติดตามหน่อยติดตามช่องทางไหนได้บ้าง
ก็จะเป็น IG ครับ
ครับ
จะเป็น yo underscore ghurt จุด nk ครับ
อ่าแล้วก็ตอนนี้ก็โสดด้วย
ใช่ครับ
ใคร ชอบน้องโยนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยตาม IG Direct ไปได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ทักมาได้ครับคุยได้
อ่ะ อ่าคุยได้แต่จะได้เป็นแฟนหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
คุยกันก่อนครับคุยคุยดูก่อนได้
อ่าคุยดูก่อนคุยกันไปก่อนศึกษากันไปก่อน
ใช่ ใช่ครับยังไม่รีบครับ <chuckles>
ยังไม่รีบแล้วเป็นไงบ้างวันนี้มาเป็นแขกรับเชิญให้พี่เทปนี้
ถือว่าสนุกครับเปิดประสบการณ์ดี
อ๋อประสบการณ์ดี
เป็นครั้งแรกด้วย
ครั้งแรก
ใช่
ที่มาถ่าย
ใช่เป็นถ่ายเนี่ยเป็นครั้งแรกด้วย
ไปครั้งแรกเลยไม่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยครับ
อ๋อแล้ว
ถือว่าสนุกมาก
สนุกแล้วตื่นเต้นไหมวันเนี้ย
ก็นิดหน่อยครับเพราะเป็นครั้งแรก
นิดหน่อยเฮ้ยแต่ก็โอเค ดูแบบลื่นไหลดูแบบว่า smooth ไม่ติดขัดใดๆ
พยายามสุดครับ <chuckles>
<laughs> โอเคครับ วันนี้นัดก็ยังไงฝากทุกคนฝากกดติดตามช่อง Nattsu Channel นะครับ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกดแชร์เทปนี้ให้นัดด้วยนะฮะ แล้วก็รอดูคอนเทนต์ใหม่ๆใน อี พี หน้านะครับ ว่านัดจะไปนัดผู้กันที่ไหนแล้วก็จะเป็นใครนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นัดแล้วก็น้องโยนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
เป็นเธอที่รัก ฉันรักเธอ อยากเจอเธอ ฝันถึงเธอคนนี้ทุกคืนวัน หลังจากนี้ จะมีแค่สองเรา ดูแลกันจับมือกันผ่านเรื่องราวเรานี้ ฉันก็ไม่อยากให้เธอน่ะไป ไหน ที่จริงแล้วมีเธอก็ดีเหมือนกัน อยากให้เวลาลดลงไปอย่างช้าๆ อย่างน้อยพรุ่งนี้ก็คงไม่เสียดาย ถ้าถามเหตุผลว่าจะไปไหนหรือเปล่า ฉันคงคิดว่าไม่ใช่เวลานี้ เป็นเธอที่รัก ฉันรักเธอ อยากเจอเธอฝันถึงเธอคนนี้ทุกคืนวัน หลังจากนี้ จะมีแค่สองเรา ดูแลกันจับมือกันผ่านเรื่องราวเหล่านี้